เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขาอายุยืนตายประกอบกับเราก็อย่าไปบ่นมาก จริงๆเรามีคุณสมบัติเหมือนกันแล้วนะตอนนี้เนาะ ตึงอยู่อย่างเดียวคือหูเนาะ ปานนั้นก็ยัง
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาทักษะการปฏิบัติงาน ให้แก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวังสมบูรณ์ซึ่งประกอบไปด้วย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลวังสมบูรณ์ตำบลวังทองตำบลวังใหม่ตำบลละเก้าคน และยังมีอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนเข้าร่วมในครั้งนี้
กรแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการอบรมในวันนี้นะคะดิฉันตัวแทนกลุ่ม กลุ่มสามนะคะชื่อ สาวนีพันพรมนะคะเป็นสตรีประจำหมู่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลวังใหม่นะคะก็ได้รับเลือก เอ่อเป็นตัวแทนในการ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สองสาม
และในภาคบ่าย ได้รับเกียรติจากท่านถวิล ยี่สุนแสง พนักงานจังหวัดสระแก้ว ร่วมพบปะและให้โอวาทแก่คณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล และอาสาสมัครผู้ประสานงานสตรีหมู่บ้าน